อ่าพร้อมไหมคะ
เออ ไปนะ
ไปไปไป
เห็นมีเหมือนแบบใส่ชุดไทยปะ
อ๋อ
เออไปดู
ในละครใช่ไหมหรือว่ายังไง
มันไปดูละครหรือว่าเธอไปวงสรวง
ใช่ หมายถึงว่าที่ไปไหว้
ที่ ไปไหว้แล้วเป็นหลัก
ศาล ที่ไปไหว้ศาลเจ้าหญิงไอ่คำเหรอคะ จริงๆอ่ะใส่ชุดไทยบ่อยมากช่วงนี้ก็เลยแบบว่าไม่รู้ว่าเป็นงานไหนแต่จริงๆก็จะมีทั้งไปไหว้ศาลเจ้าหญิงไอ่คำด้วยเพราะว่าเราเองต้องเล่นละครเป็นเจ้าหญิงไอ่คำก็เลยไปไหว้แบบบอกท่านก่อนว่าจะเล่นเป็นท่านนะอันนี้เป็นแบบว่าคลิปที่ลงไปตั้งแต่ปีที่แล้วก่อนจะเริ่มถ่ายทำแล้วก็มีที่ไปรำบวงสรวงหลังจากที่ถ่ายละครทุกอย่างจบแล้วก็ก่อนจะ on air อันนี้ไปรำเองที่อุดรค่ะ
เป็นไงบ้างพอไปรำแล้วได้เขาเรียกนะได้เจออะไรยังไงหรือว่าได้มีแบบเซนอะไรยังไงบ้าง
เออพอไปรับ อันนี้ส่งเขาดีขึ้นไหม
จริงๆอ่ะที่ทำทุกอย่างเพื่อความสบายใจของตัวเองล้วนๆเลยค่ะเพราะว่ารู้สึกว่าเรามีโอกาสเราก็อยากจะรำถวายท่านแล้วก็คือเหมือนปีหนึ่งมีวันหนึ่งที่ต้องเป็นวันรำถวายบวงสรวงเดียก็ล็อกวันมาตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วว่า29พฤษภาเนี่ยตั้งใจแล้วว่าจะไปถวายเพื่อรำให้กับท่านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แค่ทำตามความตั้งใจเพราะว่าละครจะออนก็อยากที่จะทำอะไรสักหน่อยให้รู้สึกสบายใจแล้วก็ให้ทำให้ท่านด้วยทำถวายด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเราก็มีความเชื่อในตัวท่านอยู่แล้ว
ใช่เราก็มีความเชื่อเพราะว่าเรารับละครที่เป็นตำนานของทางภาคอีสานเราก็ต้องมีความเชื่อแบบแน่ๆแล้วก็ การที่แบบไหว้ท่านก่อนหรือบอกกล่าวเงี้ยค่ะก็น่าจะเป็นสิ่งที่ควรจะทำ
พูดถึงตอนที่ไหว้ตอนตั้งแต่ปีที่แล้วที่เรียนแบบคือตอนนั้นบอกว่าอะไร
ค่ะ ครั้งแรกที่ไปเลยอะค่ะก็บอกว่าแบบเอ้ยหนูแบบชื่ออะไรแบบเป็นลูกหลานคนอุดรนะหนูกำลังจะรับบทเป็นนางไอ่คำในเรื่องผาแดงนางไอ่รับบทเป็นท่านก็ขอให้ท่านแบบว่าทำให้ทุกอย่างราบรื่นอย่างเงี้ยค่ะอะไรที่อยากจะให้ เราแสดงออกมายังไงก็ขอให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามที่ท่านหวังเอาไว้แล้วเราก็ขอขมาถ้าเกิดว่าเราทำอะไรที่แบบผิดพลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นเรื่องปกติเลยค่ะก็ขอพรแล้วก็ขอขมา
มีการขอไหมคะถ้าสมมติละครฟังแล้วเราจะกลับไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นต้องกลับไปแน่ๆถึงแบบไม่ได้ขอเลยเพราะรู้สึกว่าแบบมันก็เป็นเรื่องราวของท่านที่เราได้มีโอกาสถ่ายทอดนะคะถ้ามันประสบความสำเร็จจริงๆอ่ะเราตั้งใจจะกลับไปอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันก็เหมือนเป็นความผูกพันไปแล้วได้เล่นเป็นท่านด้วยมันก็เหมือนเป็นความทรงจำดีๆในชีวิตครั้งหนึ่งของนักแสดงที่ได้มีโอกาสเล่นละครเกี่ยวกับตำนานของบ้านเกิดตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
แต่เราว่าแต่เราไปรำไหว้สองครั้ง
ก็คือใช่ครั้งแรกอ่ะไป
ครั้งแรกก็คือเมื่อปีที่แล้ว
บอกกล่าวก็คือว่าแวะไปกราบปกติแล้วก็ครั้งที่สองเมื่อพฤษภาคมที่ผ่านมาคือไปรำถวาย
อ่า ซึ่งตอนรำถวายนี่ก็ ทุกอย่างราบรื่นการถ่ายหรือว่าแบบ
ราบรื่นจริงๆอะฝนตกแล้วพอจะรำปุ๊บฝนหยุดก็รู้สึกว่าทุกอย่างราบรื่นเหมือนแบบดีจังเลยตอนแรกก็ลุ้นมากตอนขับรถไปว่าแบบโอ๊ยตายละนั่งเครื่องจากกรุงเทพแต่งองค์ชุดทุกอย่างนะคือนั่งเครื่องไปนะคะจากกรุงเทพตื่นมาแต่งหน้าตีสอง
เดี๋ยวนะ
เพื่อไปรำถวาย
คุณใส่ชุดนั้น
ชุดนั้นเลยก็คือขึ้นเครื่องผ่านเขาไปเลย
ตื่นไหมคะ
คนที่เขาแบบให้โหลดกระเป๋าถามว่าอันนี้จะไปประกวดเหรอครับเขาถามเดียวที่บอกว่าเปล่าค่ะไปรำถวาย
เมื่อกี้บอกว่า
แล้วเราก็ตั้งใจจริงๆแหละ
ที่บอกว่ามีความเชื่ออะไรอยากรู้ว่าณตอนที่เราถ่ายทำอย่างเงี้ย เรามีรู้สึกอะไรไหมที่แบบเฮ้ยทุกอย่างมันดูยากเนาะแต่มันดูราบรื่นอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
คือมันบอกไม่ถูกรู้สึกว่ามีความผูกพันกับละครเรื่องนี้มากด้วยความที่เราเป็นคนเชื่อในเรื่องของพญานาคอยู่แล้วด้วยอย่างเงี้ยค่ะ เราทำทุกอย่างด้วยความเชื่อแหละค่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างราบรื่นนะในความรู้สึกของเดียคือเป็นละครที่ค่อนข้างยากมีหลายอารมณ์แล้วก็ฉากทุกอย่างอากาศร้อนลงไปในถ้ำอย่างเงี้ยค่ะคือมันดูยากลำบากหมดเลยแต่เรารู้สึกว่าเรามีความสุขอะมันบอกไม่ถูกเราอิ่มเอมใจที่ได้ทำอาจจะเพราะว่าบรรยากาศกองน่ารักแล้วก็นักแสดงรายล้อมทุกคนคือน่ารักแล้วเป็นแบบเป็น family กันมากๆมันเหมือนแบบมันลงตัวค่ะ
แต่พอเรื่องความเชื่ออย่างเงี้ยแบบ เราตอนถ่ายทำมีแบบ
ตอน โอ้โหหนูไม่ได้เจอแปลกๆเท่าไหร่แต่เหมือนกับน่าจะมีทีมงานนะคะที่เขาเล่ากันแต่ว่าเดียก็ไม่แน่ใจว่าประมาณไหนแต่ ไม่เจออะไรที่น่ากลัวเลยไม่มีเลยเดียเจอแต่ความแบบราบรื่นอ่ะรู้สึกว่าเดียมีความสุขจริงๆกับการทำงานเรื่องนี้คือวันปิดกล้องยังร้องไห้เลยอ่ะมันเหมือนต้องจากทุกคนไป จริงๆอะไรอย่างเงี้ยเราถ่ายกัน8 เดือนนะคะแล้วเราก็รู้สึกว่าเรื่องนี้คือเดียบทค่อนข้างเยอะจริงๆแล้วก็ได้เล่นในหลายภพหลายชาติมันมีหลากหลายอารมณ์แล้วก็ผูกพันกันกับทั้งผู้กำกับที่น่ารักมากๆแล้วก็ตัวนักแสดงเองอย่างเงี้ยค่ะ
ย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่เดียน่าบอกเราก็มีความเชื่อศรัทธาในองค์พญานาคมันมีจุดไหนเหรอคะหรือว่าย้อนกลับไปมีที่ไหนมันถึงแบบเราถึงเชื่อในตัวท่าน
ค่ะ จริง เราเป็นคนอุดรอยู่แล้วด้วยอะค่ะเหมือนเราเกิดมาในแผ่นดินของอุดรแล้วก็รู้สึกว่าก็เป็นเมืองของพญานาคอะเราเคยโดนพระอาจารย์ทักเหมือนกันว่าแบบเราเป็นลูกหลานพญานาคนะอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเราศรัทธามาตลอดอยู่แล้วกับความเชื่อเหล่านี้แล้วเราก็ เกิดตรงนั้นแน่นอนว่าต้องเห็นแล้วก็แบบไปวัดไปไหว้ทุกอย่างคือมันเป็นความผูกพันอยู่ในสายเลือดอย่างบอกไม่ถูกแล้ววันหนึ่งได้มีโอกาสได้เล่นละครที่เกี่ยวกับความเชื่อของเรื่องพญานาคยิ่งแบบ อยากเล่นอ่ะอยากรับเลยเพราะว่าเรามีความเชื่อตรงนี้อยู่แล้ว
เพราะตอนที่พระอาจารย์ท่านทักว่าแบบเดียเป็นแบบลูกหลานพญานาคได้แบบไปทำอะไรหรือแบบ
ไม่ทำอะไรเลยค่ะวันนั้นนะคือไปทำบุญวันเกิดเป็น
อันนี้คือตอนโตแล้ว
ตอนโตแล้วเมื่อแบบเข้าวงการแล้วด้วยค่ะก็ไปทำบุญวันเกิดที่กรุงเทพด้วยนะแล้วก็ไปแบบถวายเพลเนี้ยค่ะแล้วพระท่านก็ยกพระพุทธรูปออกมาเป็นหน้าปกให้เราแล้วท่านบอกว่าเอาไปให้เป็นวันเกิดเพราะว่าเราเป็นลูกหลานพญานาคซึ่งท่านไม่เคยรู้จักเดียแน่นอนแล้วท่านก็ไม่รู้ด้วยว่าเดียเป็นใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านทักของท่านเองว่าอุ้ยทำไมรู้หนูแบบมาจากอุดรหรือว่าก็เห็นเลยว่ามีคนคุ้มครองอยู่อะไรประมาณอย่างนี้เรารู้สึกว่าแบบ มันก็เป็นความอุ่นใจและก็สบายใจอะค่ะ
ซึ่งหลังจากนั้นเดียได้มีแบบมีความถวายมี
คือเดียแบบไหว้พญานาคเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วไปคำชะโนดคือวัดที่อุดรนะคะก็จะมีรูปปั้นพญานาคแทบทุกวัดอ่ะก็เหมือนเป็นความเชื่อไปแล้วว่าเมืองเราก็เป็นเมืองแห่งพญานาคแล้วก็มีวัดที่มีพญานาคแบบหลากหลายตระกูลมากๆในอุดรอะไรเงี้ยถ้าทุกคนได้ไปเที่ยวคือแบบ2 วันก็ยังไม่พอถ้าแบบตระเวนไหว้วัดอะไร อืม
นึกถึงตล
ใช่ค่ะก็นึกถึงตลอดเหมือนกับเราเหมือนมีพ่อปู่คุ้มครองตลอดประมาณอย่างนั้นก็ได้
แล้วพอได้มาเล่นละคร
ใช่ก็ดีใจที่แบบจริงๆอ่ะมันก็ถือว่า happy นะเพราะว่าคนอีสานก็ดูละครเรื่องนี้กันเยอะแล้วก็เม้นต์กันแบบกระหน่ำมากๆดีใจที่ทุกคนดูแล้วก็ชอบค่ะจริงๆวันนี้ก็ EP 4 ก็ on air แล้วได้4 EP แล้วนะคะตอนนี้
กระแสก็คือดี
กระแสดีมากลง TikTok ทุกคนเม้นต์คนเชียร์แบบตอนนี้แบ่งฝั่งกันแล้วจะเป็นทีมพังคีหรือเป็นทีมผาแดงแล้วก็จะมีกดดันเราว่า ช่วยเลือกพังคีหน่อยได้ไหมช่วยเลือกพญานาคหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ โหยสนุกสนานค่ะคอมเมนต์เรียกได้ว่าแบบเห็นแล้วก็ชื่นใจค่ะ
ยังไงก็คว้าเหรียญ
โอ้ยสาธุตอนนี้ก็เรตติ้ง5แล้วค่ะก็หวังว่าจะสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ไม่แน่ว้ายถ้า10ก็ไม่แน่อาจจะมีภาค2หรือเปล่า เราก็พูดไปก่อน
ถ้าเลขสองหลัก
เราก็พูดไปก่อน
จะได้เห็นเดียทำอะไรไหม
ต้องมีไปรำแล้วแหละถ้าได้ขนาดนั้นน่ะ
แต่ไม่พอทำซีซั่น2เลยนะ
ในเมื่องานปังรักก็ปัง งาน
รอจุดนี้สินะ รอ topic นี้สินะ
ใช่สัมภาษณ์ไปครั้งที่แล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็ต้องมีสักวันแหละที่เราเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ จริงก็ยังเป็นอย่างนั้น
พี่หลายคนก็แบบเวลาเปิดหน้าแฟนอะไรเงี้ยเราไม่กลัวแบบอาถรรพ์หรอ ถ้า
อ๋อ
วันเปิดจริงอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆไม่กลัวเลยค่ะคิดว่า เราก็ใช้ชีวิตอยู่ที่อยู่ในความแบบปกติอยู่แล้วเราไม่ได้ทำอะไรที่แบบว่าผิดแผกอะไรไปเดี๋ยวก็เลยคิดว่าก็ไม่น่าจะมีอะไรน่ากลัวใช่ ปีนี้ปีที่5ค่ะ ก็นานจริงๆค่ะก็นานเนาะขนลุกเพราะว่า
เราอยู่ด้วยความเข้าใจกัน
อยู่ด้วยความเข้าใจแล้วก็ความเชื่อใจกันค่ะใช่เป็นอย่างนั้นเลยแล้วก็เป็นความสบายใจเหมือนเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นที่ปรึกษาประมาณอย่างนั้นเลยค่ะมันเลยเหมือนอยู่กันมาได้แบบราบรื่น แล้วก็ไม่ได้หวือหวาอะไรด้วย
คือไม่ค่อยพูดเรื่องนี้เอาง่ายๆเนาะเราคุยกัน
จริงๆพูดได้แต่ว่าอาจจะแบบว่าเหมือนทุกคนอาจจะแบบไม่ได้โฟกัสเรื่องนี้ของเดียด้วยเพราะว่าภาคอื่นอาจจะชัดกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่เราอาจจะไม่ได้เปิดด้วยก็5 ปีไม่มีใครรู้เก่งนะ
เก่งนะ
เราบอกว่าแบบ
<laughs> ไม่ได้ปิดนะ
เฮ้ยเราใช้ชีวิตเหมือนคนโสดมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆเราไม่ได้ปิดด้วยแหละค่ะ
เดียไปไหนมาไหน
ทุกอย่างปกติ
ไม่ได้โอ้ไม่ได้ใส่แมสใส่สูทใส่แว่น
ไม่เคยทำอย่างนั้นเลยนอกจากว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้แต่งหน้าที่มีใส่แมสบ้างแต่คนที่ใส่แมสดูไม่ใครเขาค่ะเขาเขิน
เขาไปถามไหมว่าแบบเธอเคยมีคนแบบ โฟกัสเราบ้างไหม
หมายถึงว่าตัวเขาเหรอคะ ไม่เคยถามเลยค่ะเขินมากเขาก็รู้สึกว่าแบบเวลาคนมองเขาก็ทำตัวไม่ถูกอย่างความเป็นคนนอกวงการก็จะไม่รู้จะทำหน้ายังไงอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะเข้าใจก็เลยรู้สึกว่าเราดีที่เราเจอคนที่เขาเข้าใจแล้วเราก็รู้สึกว่า เป็นในเวรนี้เราว่าเราสบายใจแล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรมากวนใจเราเลยนะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยมันจะไม่มีอะไรในแง่ลบเลยนะมันจะเป็นความสบายใจอย่างบอกไม่ถูกเลย
ไม่เคย
ค่ะเดียไม่รู้ว่าคนอื่นคิดเหมือนเดียไหมแต่ว่าเหมือนเดียรู้สึกว่าพอเดียเดินมา way เนี้ยเดียก็ happy เดียไม่มีปัญหาอะไรในชีวิตรู้สึกว่าทุกอย่างมันค่อนข้างราบรื่นแล้วเราก็ balance ทุกอย่างได้ดี
ค่ะ
เราก็เลยมองว่าเราก็ไม่ได้มีอะไรที่เสียหายอะไรเป็นใน way นี้เราก็ happy กันอะ
เราจะมีโอกาสเห็นเธอและ
เดี๋ยวก็มีโอกาส
แฟนแบบ
ไม่ใช่แบบว่า
ไปโบกโก้ไหม
ไม่ใช่วันแต่งเลยนะ
เออเพราะหลายคนแบบเดี๋ยวฉันเปิดวันแต่งอะไรเงี้ย
เออ
ใจเย็นๆไม่แน่ไม่แน่เราก็อาจจะมีเปิดก่อนหน้านั้นก็ได้
หรือว่าพาไปคอนเสิร์ตเพื่อนไง
คอนเสิร์ตเหรอ เขาก็ไม่ค่อยจะชอบอะไรที่เหมือนเราด้วยนึกออกไหมอะไรที่เราชอบเขาจะไม่ชอบ
เชื่อ
เดี๋ยวได้ยินบอกอยากไปดูโปเตโต้อยู่แต่หาบัตรไม่ได้
เอ
ใครมีบัตรไหม
อแล้วบอก
แลกคอนเทนต์
พี่ปั๊บดูบอกพี่ปั๊บดู
โอเคใดๆก็คือเปิดมาก็ไม่กลัวอะไรใดๆทั้งสิ้น
ใช่ค่ะจริงๆ ใช่ไม่กลัวไม่กลัวค่ะก็เดี๋ยวถึงเวลาทุกคนได้เห็นกันพร้อมหน้าพร้อมตากันแน่นอน
เออโอเค
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะฝากละครผาแดงนางไอ่ด้วยนะคะ on air ทางช่องวันตอนนี้ real time เลยนะคะเวลา 1 ทุ่มนะคะทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสนะคะอย่าลืมเปิดช่องวัน 31 หรือว่าถ้าใครกลับบ้านไม่ทันก็สามารถดูออนไลน์ได้นะคะทางแอป oneD ค่ะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทาง TrueID นะคะ
เราก็
ไม่ได้
ฉันน่าจะให้เธอถือไมค์ไปเลยนะคะ
เมื่อกี้บอกได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะพี่เดีย
อินเสิร์ตจะฝั่ง